สวัสดีครับ เขาสร้างเว็บไซต์กันได้ยังไงตอนที่ 8 คราวนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ บน เอช ที เอ็ม แอล ครับ ใช้ JavaScript นะฮะ เปิดโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมานะครับอืมเอ่อผมไปที่หน้า index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะฮะเอาลบทิ้งไปหมดเลยอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราพิมพ์ hello world นี่คือ hello world มันก็จะแสดงคลิกขวาครับ show preview ครับ hello world ขึ้นมาใช่ไหมคราวนี้อ่าผมจะเขียนโปรแกรมแล้วครับ ผมเปิดแท็กสคริปต์เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยเอาปิด terminal ก่อนอ่าเปิดแท็กสคริปต์ครับ ซึ่งโปรแกรม Visual Studio Code เขาก็ปิดสคริปต์ให้เรียบร้อยนะครับ ผมให้ num หนึ่งตัวเลขหนึ่งเท่ากับเท่ากับเท่ากับหนึ่งนะ num สองเท่ากับสองเท่ากับห้าแล้วกัน อ้าว sum เท่ากับอะไรครับ เอา num หนึ่งบวก num สองอ่าเอา num หนึ่ง num หนึ่งเท่ากับหนึ่ง num สองเท่ากับห้าเอาหนึ่งบวก num สองก็จะกลายเป็นหกนะครับ แล้วลอง write sum ออกมา แสดงตัวเลข sum ออกมานะครับ โดยคำสั่ง document dot write อ่า แล้วก็ sum มาแล้วครับหกอืม อ่ะ ปิดซะหน่อย อ่า มาแล้วครับหกอ่า ซึ่งมันไม่ยอมขึ้นบรรทัดใหม่ hello world มันควรจะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็เป็นนี่ใช่ไหมงั้นผมอ่า บี อาร์ บี อาร์ ก็ได้นะครับ หรือผมจะให้ไอ้นี่เป็น paragraph ก็ได้ครับ บอกว่า hello world ให้เป็น paragraph มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่โดยเราไม่ต้องปิด บี อาร์ นะครับ ให้เป็น tag p paragraph คราวนี้ อ่า ตอนนี้ก็มันก็เป็นโปรแกรมแล้วไง ถ้าเกิด num หนึ่งเป็นสิบ num สองเป็นห้า num หนึ่งบวก num สองแล้ว write sum ออกมามันก็เป็นสิบห้าไงเนี่ยครับ คือเขียนโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีตั้งค่าตัวแปรได้ แล้วตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ฮะ แล้วมันก็เอาเอาตัวแปรเนี่ยมาบวกกัน เก็บไว้อีกตัวแปรหนึ่งได้ แล้วก็เอามา sum กัน เอามาบวก เออแล้วก็แล้วก็ write ออกมาทาง เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ อืม คราวนี้เขียนโปรแกรมนะครับ นอกจากมันจะมันจะ สร้างตัวแปรได้คำนวณได้ มันก็ยังทำ loop ได้นะครับทำสั่งวนซ้ำนะฮะ สั่งวนซ้ำได้ในขณะที่ เอช ที เอ็ม แอล มันคีย์ได้อย่างเดียวนะครับ แต่เขียนโปรแกรมเนี่ย มันจะคำนวณได้อะนะฮะแล้วเก็บตัวแปรได้อ่ะเดี๋ยวผมลองเริ่ม loop นะครับ อืมผมจะพิมพ์ พิมพ์หนึ่งถึงสิบนะครับเอาละใช้ loop for ครับแน่ loop for เปิดวงเล็บครับ for loop ก็คือให้ทำกี่ครั้งอยู่ในวงเล็บนี้นะครับ แล้วให้ทำอะไรอยู่ในวงเล็บนี้ อ่าทำกี่ครั้งผมบอกเงื่อนไขว่าให้ i เท่ากับหนึ่งก่อน i นี่เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า loop for i นี่มาตรฐานเลยครับ for แล้วก็ใช้ตัวแปร i ใช้กันทั้งโลกมาถึง i ไว้ก่อน มันมาจาก integer นะครับตัวเลข อ่าจริงๆเป็นอะไรก็ได้แหละ อ่าผมเริ่มต้นให้ i เท่ากับหนึ่งแล้วก็ถ้า i น้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ ให้ i เท่ากับ i บวกหนึ่ง อืม ความหมายคือ เริ่มต้นเนี่ยให้ตัวแปร i เท่ากับหนึ่ง แล้วถ้า i น้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ ก็ให้บวกหนึ่ง แล้วก็ทำใน statement นี้ไปเรื่อยๆ i ก็จะบวกหนึ่ง พอรอบที่สอง รอบหนึ่งมันจะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมพอรอบสองก็จะเป็นสอง เพราะมันบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ i บวกหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร i พอมาอ่านรอบสองก็จะเป็นเอ่อ i ก็จะกลายเป็นสอง รอบสามก็ i เป็นสาม สี่ ห้า พอครบ i น้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ i i น้อยกว่า i น้อยกว่า ยี่สิบ เอ่อถ้า i มากกว่า ยี่สิบ เพราะว่าถ้า i น้อยกว่า ยี่สิบ ให้ทำใน loop นี้เอ่อถ้า i มากกว่า ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บให้ออกจาก loop คือให้หยุดการทำงานนะครับ แล้วให้มันทำอะไรครับ ให้ document write ให้พิมพ์ i ออกมาครับ ทีละไอ้นี่เลย ทีละ
ทีรามิสุ
อืม ทีรามิสุเลยครับ อ้าว นิ่ง อ้าว ไม่พิมพ์นะฮะ คลิกขวาโชว์ preview ออกมา เมาไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว for i อืมอ๋อ write i ก็ไม่ผิดนะ document write i อืม อืม ก็สคริปต์นี้ผิดอะไร อ่ะ reopen อ้าว ไม่ผิดแต่มันเมาครับ ไอโปรแกรมมันมึน โปรแกรมมันมึนครับ reopen ใหม่ คำนวณใหม่ โอเค มันเริ่มจากอะไรเนี่ย หกสิบ นะ ห้าสิบบวกหกสิบ เป็น หกสิบ เดี๋ยว งั้นก่อน for ผมยังตอนนี้ลบนี่เอาไปก่อนนะครับ อืม หนึ่งสองสามสี่จะได้ไม่งงนะฮะ มันก็ถ้า i ยังน้อยกว่า ยี่สิบ อยู่ ก็ให้ให้ทำการ write document ไปเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นมันสุดที่ สิบเก้า พอเท่ากับ ยี่สิบ i เท่ากับ ยี่สิบ ปุ๊บ เท่ากับผิดเงื่อนไข loop มันก็หลุดออกมาจาก for นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ยังงงๆอยู่มันเขียนต่อเนื่องกันไปนะ ผมสั่งให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ด้วยการเพิ่ม string เข้าไปนะครับว่า br ครับ ใส่แท็ก br เข้าไปมันก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวนี้ถือเป็นตัวแปรนะครับ หรือเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราจะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ข้อความเข้าไปหรือพิมพ์ string เข้าไปหรือ text นะฮะ string text เข้าไปให้ใส่ด้วยเครื่องหมาย single quote เอ้ย double quote อย่างนี้นะฮะ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมาย comma ครับว่านี่คือตัวเลขหรือตัวแปรตัวนี้เป็น string นะครับ เป็นข้อความนะ มันก็บอกว่าพอพิมพ์ i เสร็จให้ขึ้นบรรทัดใหม่ปั๊บพอรอบสองมันมา มันก็เช็คว่า i ยังน้อยกว่า ยังน้อยกว่า ยี่สิบ อยู่ ก็ให้ i เท่ากับ i บวกหนึ่งฮะ แล้วก็ทำในนี้ต่ออีกครั้งหนึ่งก็คือพิมพ์ i ก็คือพิมพ์เลขสอง พอรอบสามก็ไปเรื่อยๆแล้วจนถึง ยี่สิบ เนี่ย ถ้าเกิดอยากให้มันเป็น ยี่สิบ ก็ไอ้นี่บวกไปอีกหนึ่ง น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด มันก็สุดที่ ยี่สิบ นี่ครับคือการพิมพ์ for ซึ่ง i นี่เรากำหนดนอกลูปว่า i เริ่ม เอ๊ะเดี๋ยวนะ อืม ไม่ดีกว่าอ่าโอเค งั้นก็ อืม ลองมาทำเขียนโปรแกรมอะไรกันดี เอาโปรแกรมสูตรคูณครับผม เออ มันต้องงี้ครับ สูตรคูณครับ ผมจะทำสูตรคูณแม่สองนะฮะ สูตรคูณแม่สองจะทำยังไงก็อย่างนี้ รอบที่หนึ่งเอาหนึ่งไปคูณกับสองรอบที่สองสองไปคูณกับสองคือทุกตัวต้องคูณกับสองหมดอะมันก็จะกลายเป็นสูตรคูณแล้วใช่ไหมดังนั้นผมให้ i คูณนะครับ คูณสองบวกลบคูณหารหาคูณเจอไหมเนี่ยคูณกับสองครับพอคูณกับสองเป็นไงครับผลสองรอบแรกสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดนะเอา i ไปคูณกับสองครับ ถ้าอยากได้แม่สามก็ i ไปคูณกับสามหรือถ้าเกิดเขียนมาแก้ข้อมูลตรงนี้มันดูยุ่งยากนะครับ เราก็ input ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ให้ n แล้วกันครับ ให้ n เท่ากับอ่าสามแล้วตรงนี้แทนเนี่ยคูณสามครับ ขอโทษทีมาคูณกับ n แทน อืม n ตัวนี้คืออะไร ก็คือสามอะครับ n เท่ากับสามคือเอาเลขสามเนี่ยเอาเอาค่าสามเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปร n พอเก็บไว้ในตัวแปร n n มันก็มีค่าเท่ากับสามละ รอบที่หนึ่งนี่ก็เหมือนกัน รอบที่หนึ่ง i เป็นหนึ่งเอาหนึ่งมาเก็บไว้ในตัวแปร i มันก็เลยเอาหนึ่งมาคูณกับ n คูณกับสามเป็นสามพอรอบสองรอบหนึ่งมันจบด้วย i เท่ากับ i บวกหนึ่งก็คือให้เอาหนึ่งมาบวกกับหนึ่งแล้วเก็บไว้ในตัวแปร i ก็คือเลขหนึ่งอีกนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นสองพอกลายเป็นสองแล้วก็จบมาขึ้นมาทำงานในลูปครั้งที่สองนะครับไอ i นี่ก็จะกลายเป็นเลขสองอ๋อไม่ละ เพราะว่าไอ้นี่มัน initial ครั้งแรกนะ พอ i เป็นสองเขาก็มาเช็คว่าอ่า i ยังน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดไหม ถ้าน้อยกว่าเป็นไงฮะ ถ้าน้อยกว่าก็มาทำ statement นี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็กลายรอบที่สองมันจะกลายเป็นสองคูณกับ n n มันก็จะเป็นสามเท่าเดิม ทุกตัวมันคูณกับสามหมด แต่นี่แม่สูตรคูณเขามีแค่สิบสองแม่ก็เนี่ยสิบสอง สิบสองอ่าสิบสามก็ทำกันทั้งหมดสิบสามครั้ง ถ้าจะให้มันดูสวยหน่อยเป็นรูปเป็นร่างก็ต้องบอกว่างี้ n น่า n r นี่สามมันแล้วเราจะเขียนว่าคูณหนึ่งใช่ไหมคูณ คูณอะไร คูณ i อ่ะ นี่สามคูณ i อ่ะสามคูณหนึ่งแล้วก็ อืม ใส่เท่ากับลงไปสามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หกนะฮะนะอ่าเดี๋ยวขยับให้ดู อืม อ่ารอบแรกหนึ่งคูณกับ i ก็คือ เอ้ย รอบแรก n n คือสามคูณ คูณเป็นเป็นข้อความธรรมดา i ก็คือเลขหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณกับสามเอาหนึ่งคูณสามแล้วแสดงผลลัพธ์เลยอันนี้ มันก็จะกลายเป็นสามแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ พอรอบสองไอ้นี่ n ก็เป็นค่าเดิมเลขสามแต่ว่า i มันอยู่มันอยู่ใน loop for มันบวกหนึ่งไปเรื่อย รอบที่สองตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเลขสองก็เลยกลายเป็นสองคูณเอ้ยกลายเป็นสองคูณ n คูณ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 กับสามพอรอบสามไอ้นี่ก็ยังเป็นเลขสามเหมือนเดิม แต่ i จะเป็นเลขสามไปแล้วนะฮะ เอาสามคูณสามก็เลยกลายเป็นเก้าอ่ะนี่ก็ประมาณนี้ครับ ในตัวในตัว JavaScript มันก็เลย มันก็คำนวณได้นะครับในนี้สามารถใส่สคริปต์คำนวณได้ ซึ่งไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันอยู่ในแท็กอะไรล่ะ แท็ก body ไง ถ้าคุณเปิด style sheet นะครับ แล้วบอกให้ body เป็นอะไรดี size อ่า font size เป็น สามสิบ อืม ตัวมันก็ใหญ่ขึ้นมา เพราะทุกตัวนี้เป็น body นะนี่ไม่ได้กำหนด tag p tag p ก็เลยตัวใหญ่ด้วย อ่ะกำหนด tag p ด้วยเอา p ให้อ่า font size เป็น สี่สิบ นี่ p ใหญ่กว่าอีก <laughs> นะฮะ แล้วให้ color อ่า color color เป็นสี blue ด้วย อ่า อันนี้ tag p นะครับ tag p ส่วนอันนี้เป็น tag body อืม JavaScript นี่ใช้ JavaScript ร่วมกับ style ก็คือ มันก็คือข้อความแต่เพียงแต่ เพียงแต่มันเอาไปคำนวณคำนวณเสร็จแล้วก็แสดงผลออกมาเนี่ย write เมื่อไหร่ก็ตรงนั้นแหละครับ กลายเป็นข้อความที่แสดงผลใน เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งถ้าเกิดผมสั่งครอบ ครอบด้วยอ่าอย่างผมครอบด้วยให้สคริปต์เนี่ยเป็น เอช วัน มันก็จะกลายเป็น เอช วัน ครับ นี่เป็นเป็น เอช วัน ก็ตัวใหญ่หน่อย script tag script script โดนครอบด้วย เอช วัน อย่างนี้นะฮะ ก็กลายเป็นว่าไอ้นี่จะอยู่ในแท็ก เอช วัน ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยซึ่งในแท็ก เอช วัน นี้คุณกำหนดสไตล์ได้ไหม ก็ได้นะ เอช วัน อ่ากำหนดสไตล์ไปว่า color ให้เป็นสี blue violet อ่าดังนั้นในข้อความในสคริปต์มันก็เลยกลายเป็น blue violet หมดนะฮะ ประมาณนี้เราก็ใช้ร่วมกันกับ embed style นะครับ ร่วมกับ style sheet ได้ โอเคครับผมแนะนำ JavaScript เบื้องต้นกันเท่านี้ สวัสดีครับ